เที่ยวจีนไปเองหรือไปกับทัวร์ดีกว่ากัน สวัสดีครับ LetsGoTour เรื่องเที่ยวเที่ยวเรื่องทัวร์ยังคงเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศจีนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเคยไปเที่ยวจีนประมาณ 10 ครั้งได้แล้วนะฮะ โดยที่เป็นการเที่ยวเองเนี่ย 7 ครั้งเที่ยวกับทัวร์ 3 ครั้ง ตอนไปกับทัวร์ก็ไปที่ ต้าลี่ลี่เจียงครั้งหนึ่งนะฮะ ฉงชิ่งครั้งหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดก็คือกุ้ยหลิน นะฮะ ทั้งหมด 3 ครั้ง ทีนี้การที่ผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียเนี่ยก็อาจจะมีคนคิดว่า ผมขายทัวร์ผมก็ต้องเชียร์การเที่ยวแบบทัวร์อยู่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปของเราในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะทราบว่าเราก็ยึดความ จริงใจกับลูกค้าเป็นหลักนะฮะเพราะว่าทุกบริษัทถ้าเขาจะทำคลิปแนวนี้แน่นอนเขาก็ต้องเชียร์ เที่ยวแบบทัวร์อยู่แล้ว แต่ว่า เราไม่ได้อยากจะเน้นขายของนะฮะเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเราจริงใจกับลูกค้าเนี่ยอันนี้มันจะขายได้ยาวกว่านะฮะและสำหรับผมซึ่งจริงๆก็คือชอบทั้งสองแบบนะฮะผมก็คิดว่าอยากจะเอามุมมองที่จากประสบการณ์นะฮะมาแชร์กันตรงๆดีกว่านะฮะที่จะแบบว่า เอะอะก็ขายของนะ อันนี้คือมันเป็นจุดที่เราอยากจะสร้างความแตกต่างจากบริษัททัวร์อื่นๆมาเริ่มกันเลยนะครับ จุดแข็งของการเที่ยวทัวร์เมื่อเทียบกับการเที่ยวเอง ข้อที่ 1 ราคาถูกกว่า อันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ วิธีหนึ่งมันเป็นการแบบเหมือนสั่งตัดอะแต่อีกวิธีหนึ่งมันเป็นการแบบ เหมาในปริมาณมากๆ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่อหัวมันก็ต้องถูกกว่าเยอะอยู่แล้วนะฮะ ถึงแม้จะบวกกำไรบวกค่าจ้างพนักงานบวกค่าไกด์อะไรก็แล้วแต่มันก็ถูกกว่าฮะลองเทียบกันได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ไปกุ้ยหลิน 5 วันเนี่ยหมื่นต้นๆหรือหมื่นกลางๆนะฮะถ้าไปเองราคาเท่าไหร่มันไม่สามารถจะได้ราคานี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราคาถูกกว่านี่กินขาด เรื่องที่ 2 ไม่ต้องวางแผนครับ เราแค่รู้ว่าอยากไปไหน ไปแล้วอยากเห็นอะไรนะฮะแล้วก็เดินทางเมื่อไหร่แค่นั้นนะเราก็หาทัวร์ที่ตรงกับที่เราอยากไป พอหาได้ตรงก็จบนะฮะจ่ายเงินแล้วก็รอเที่ยวได้เลย ในขณะที่ถ้าเราไปเองเนี่ยเราจะต้องวางแผนเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ว่าไปไหนยังต้องดูว่าต้องไปไหนตอนไหนอะไรก่อนอะไรหลังนะแต่ละวันเนี่ยเอ้ยกินข้าวตรงไหนแล้วระหว่างก่อนกินข้าว แต่ละมื้อควรจะไปไหนใช้เวลาเท่าไหร่โอ้โหเยอะมากนะฮะใครเคย plan เที่ยวเองจะรู้ว่ามันปวดหัวขนาดไหน แต่ต่อให้เรา plan เที่ยวเองอ่ะเราก็ plan รอบเดียวแล้วก็ไป แต่ทัวร์เนี่ยเขา plan ตั้งไม่รู้กี่รอบอะฮะกว่าจะออกมาเป็นโปรแกรมทัวร์ที่เขาขายอยู่นะฮะเพราะว่าเขาจะต้องจับลูกค้าที่แบบหลากหลายความต้องการใช่ไหมครับเขาจะต้องทำโปรแกรมเสร็จแล้วก็ขายแล้วก็ลองทำอีกแบบนึงแล้วก็ขายแล้วสุดท้ายเขาก็จะดูว่าเฮ้ยแบบไหนที่ลูกค้าตอบรับมากกว่ากันนะฮะแล้วเขาก็ยังต้องไปสำรวจเส้นทางอะไรนู่นนี่อีก เพราะฉะนั้นคือดูตั้งหลายรอบอะกว่าจะมาเป็นโปรแกรมที่เราเลือกนะฮะในแง่ของความเป็น มืออาชีพนะฮะความรอบรู้เนี่ยทัวร์เขาก็กินขาดแน่นอน เรื่องที่ 3 ครับวีซ่าจีนเป็นประเทศที่ยังต้องมีวีซ่านะครับถ้าเราเที่ยวเองเราก็ต้องไปขอวีซ่าตามวิธีปกติแต่ว่าพอเป็นทัวร์เนี่ย เขาก็ทำให้หมดเลยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเขา service ให้ ยิ่งเป็น วีซ่ากลุ่มเนี่ยสำหรับกลุ่มทัวร์เนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับอย่างล่าสุดที่ผมไปกุ้ยหลินน่ะ ก็ส่งหน้าพาสปอร์ตไปตามปกติฮะเหมือนประเทศที่ ไม่ต้องใช้วีซ่านะฮะเราก็ต้องส่งหน้าพาสไปให้บริษัททัวร์อยู่แล้วนะฮะเราก็ไปจัดการเองหมดเลยถึงเวลาก็เดินทางก็แบบพอถึงตม.ก็มี QR code แล้วก็ทำ QR code นะฮะเขาจะบอกขั้นตอนทุกอย่างแล้วก็ทำไปตามนั้นนะฮะแล้วก็จบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเรื่องวีซ่านี่ก็สะดวกมากๆครับคือแบบอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรเลย ข้อ 4 ความคุ้มค่าของเวลา อันนี้เราไม่ได้วัดว่าเที่ยวแบบไหนได้เที่ยวเยอะกว่ากันนะฮะแต่เราจะวัดว่าภายในเวลาเท่ากันนะอย่างเช่น4วัน5วันไปเองหรือไปทัวร์จะได้เที่ยวเยอะกว่ากันอันนี้ทัวร์แน่นอนครับเพราะว่า เขาต้องคำนวณมาหมดแล้วนะฮะคือการที่เขาจะจัดโปรแกรมทัวร์ออกมาเนี่ยมัน ลูกค้าซื้อไม่ซื้อเนี่ยตัดสินด้วยการอ่านนะ <laughs> เพราะฉะนั้นอันไหนที่ดูแล้วโอ้โหมันคุ้มมากเลยเนี่ยลูกค้าก็มีแนวโน้มที่จะซื้อใช่ไหมเขาก็ต้องจัดให้มันดูแล้วแบบ เฮ้ย5วันนี้เที่ยวเยอะจริงๆนะไปครบกว่าคนอื่นอย่างนี้นะฮะเขาก็จะต้องดูหมดแล้วนะฮะมื้อนอนที่ไหนเที่ยงกินที่ไหนเย็นกินที่ไหนระหว่างนั้นไปไหนเส้นทางไหนมันถึงจะออกมาแบบ พอดีอ่ะใช้เวลาคือแบบ รีดเอาทุกอย่างออกมาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะฮะรวมถึงเวลาไปจริงอย่างเงี้ยทัวร์เนี่ยเดินตามไกด์อย่างเดียวนะครับไม่มีการหลงวอกแวกนะฮะอะไรเงี้ยในขณะที่เราไปเองบางทีเราอาจจะหลงก็ได้คืออาจจะหลงทางถึงแม้จะมี Google ก็ตามนะครับแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะว่าเอ๊ะแล้วเราต้องไปตรงไหนอ่ะเดินไปถึงหน้าประตูซื้อตั๋วเสร็จอุทยานเอ๊ะต้องไปต่อรถตรงไหนต่อรถเสร็จเอ๊ะต้องไปขึ้นรถกอล์ฟยังไงอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนจีนหรือว่าทัวร์อื่นก็แห่กันมาอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบงงๆใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าไปกับทัวร์ไม่ต้องห่วงฮะเราก็เดินตามเห็นธงตรงไหนก็เดินตามไปตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น มันจะมีโอกาสในการเสียเวลาไปสู่สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์น้อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นเที่ยวเองอ่ะแน่นอนนะฮะรั่วเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้เวลากับทัวร์มันคุ้มกว่าแน่นอน เรื่องที่5ประหยัดแรง ประเทศจีนเนี่ยใหญ่มากนะครับคือ นอกจากความใหญ่โตแล้วอ่ะภายในสถานที่เที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยก็จะใหญ่มากบางทีจากประตูซื้อตั๋วเนี่ยโอ้โหเข้าไปข้างในยังต้องแบบเดินทางไปอีกตั้งเยอะนั่งรถอีกหลายต่ออย่างเงี้ย ถ้าเป็นเที่ยวเองบางทีรถอาจจะไปส่ง สมมติสาธารณะมันก็จะจอดไกลนะฮะต่อให้เป็นรถจ้างส่วนตัวโอเคก็จอดใกล้นิดนึงนะฮะแต่ทัวร์บางทีเขาก็จะแบบมีที่ที่มันเข้าไปอีกอะทำให้เราไม่ต้องมาเดินแบบเข้าไปเยอะๆเขาจะส่งให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หรือยกตัวอย่างตอนไปดูโชว์จางอี้โหมครับคนที่ไปเองก็ต้องไปลง จากไกลหน่อยแล้วเดินเข้ามาแต่ว่าพอเป็นทัวร์เขาก็จะจอดแบบ ตรงทางเข้าเลยอ่ะอันนี้เราก็คือเดินเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการความได้เปรียบในการไปเที่ยวกับทัวร์ ข้อที่ 6 การสื่อสาร คือการไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะมันจะมีอุปสรรคในเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะฮะต่อให้เป็นประเทศที่พูดอังกฤษได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเหมือนเราคนไทยพูดภาษาไทยด้วยกันใช่ไหมครับแต่ยิ่งเป็นจีนนี่ยากนะฮะเพราะว่าคนพูดน้อยยิ่งไปเมืองที่เป็นแบบ ต่างจังหวัดนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย การที่มีไปกับทัวร์มีหัวหน้าทัวร์มีไกด์ที่เขาเป็นล่ามให้อธิบายให้อย่างเงี้ยมันง่ายกว่ากันเยอะเราจะซื้ออะไรเราก็ถามเขานะฮะเขาก็จะบอกเรานะฮะแต่ถ้าเราไปเองบางทีเราก็ไม่รู้จะถามใครใช่ไหมครับเราไปถามคนแถวนั้นบางทีเขาพูดไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับ ข้อ 7 ความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมเวลาเราไปต่างถิ่นบางทีเขาจะมี การใช้ชีวิตมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนเราอะฮะถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเราก็อาจจะมีความเคยชินแบบนี้แล้วเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะทำเหมือนเราแต่พอมันไม่ใช่อะสมมุติว่าเขามาแค่นี้เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ยผิดหวังอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างเช่นพอเราไปจีนอย่างเงี้ย ทำไมหน้าตาไม่ยิ้มหน้าบึ้งนะฮะหน้าไม่รับแขกไม่อยากขายของหรือไงพูดก็เสียงดังหรือว่าไปที่ร้านอาหารอย่างเงี้ยขอน้ำแข็งทำไมไม่มามาช้าหรือมาทีโอ้โหเรามาตั้ง10คนให้มานิดเดียวหรือว่าแบบเอ้าขอช้อนส้อมอ่ะทำไมไม่มาอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึก หงุดหงิด ขุ่นเคืองใจนะฮะพอมีความรู้สึกแบบนี้ ต่อให้เราไปเจออะไรที่มันเป็นบวกเราก็จะไม่ค่อยรับอ่ะเพราะ พื้นฐานเดิมความรู้สึกเดิมมันไม่ดีอยู่แล้วแต่พอเจออะไรลบนี่โอ้โหยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ว่าโอ้โหมันแย่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเราไปกับทัวร์ เขาก็จะอธิบายให้เราเข้าใจก่อนเพราะว่า หัวหน้าทัวร์เขาก็กลัวว่าลูกค้าจะแบบผิดหวังใช่ไหมฮะเขาก็จะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเช่น ตอนที่ผมไปเขาก็จะบอกว่าไปร้านอาหารนะเนื่องจากคนจีนเขา ไม่ทานน้ำเย็นนะครับเขาก็จะทานชาร้อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการขอน้ำแข็งอ่ะอาจจะแบบเป็นสิ่งที่เขาแบบไม่ได้เตรียมมาเยอะหรือว่าเขาแบบอ๋อก็คนส่วนใหญ่ไม่กินเขาก็ไม่ได้มีเยอะขอทีก็เลยอาจจะแบบ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยชินในวิถีชีวิตปกติหรือว่าช้อนส้อมอะไรอย่างนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะ หรือว่าการที่อธิบายถึงว่าโอเคประวัติของคนจีนเป็นยังไงทำไมเขาต้องปักกตินทีบ เป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนนะก็เลยแบบว่าไม่ยิ้มแย้มเหมือนคนไทยนะฮะคนไทยก็อัธยาศัยดีของเขานี่คือจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาทุกสิ่งเพื่อความอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเราเข้าใจเราก็อ๋อโอเคเวลาเราเจออะไรที่ เป็นไปอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมฮะแล้วบางทีอาจจะมีบางมุมที่เราได้เปิดใจว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าทำไมเป็นยังไงทำให้มุมมองของเราก็กว้างขึ้นเวลาเที่ยวก็สนุกขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้การที่ได้ไปเห็นที่เที่ยวสวยๆอะไรเงี้ยคือเราได้เข้าใจ คนในประเทศที่เราไปนะฮะแล้วเราจะ ดื่มด่ำกว่าปกติมากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะฮะที่ผมไปหลายประเทศนะแล้วบางทีเราก็ไปรู้สิ่งที่ก็คิดไม่เหมือนเรานะซึ่งมันก็มีเหตุผลนะ เราก็โอเคเราก็จะเปิดใจกว้างมากขึ้นนะครับ ทีนี้พูดถึงข้อดีแล้วกลับมาพูดถึงข้อด้อยของการเที่ยวทัวร์เมื่อเทียบกับเที่ยวเอง ก่อนอื่นเลยนะฮะข้อแรกอันนี้ก็เรียกว่าสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจว่าทัวร์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเอาใจคนหมู่มากเพราะว่าเขาทำทีขายคนเป็นร้อยเป็นพันนะฮะทำโปรแกรมยังไงเพื่อที่จะให้คนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยรู้สึกถูกใจอยากซื้อมากที่สุดมันอาจจะมีว่าโอเคเขาอยากจะได้กลุ่มลูกค้าสูงหน่อยต่ำหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็จะออกมาที่ดีที่สุดสำหรับค่าเฉลี่ยของคนหมู่มาก ถ้าความต้องการของเราสูงกว่านะฮะหรือเฉพาะเจาะจงกว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ละทัวร์เพราะว่าเขาก็จะทำมาแบบกลางๆนะครับข้อ2อิสระด้านเวลาอันนี้คือปัจจัยหลักสำคัญนะฮะที่ทำให้คนเลือกเที่ยวเองทั้งที่การเที่ยวทัวร์มีข้อดีมากมายเรื่องเวลาก็อย่างเช่นแบบ อันนี้หลักๆนะฮะตื่นเช้า6 7 8เนี่ยบางคนแบบโหไม่ได้ละอันนี้อยากจะนอนตื่นสายอยากจะเที่ยวดึกตื่นสายจบนะฮะไม่ได้หรือไปถึงสถานที่เที่ยวอย่างเงี้ย โหยังไม่ทัน อิ่มเลยนะครับเรียกขึ้นรถแล้ว หรือ บางทีเป็นที่เที่ยวที่มันใหญ่ๆอ่ะเราไปถึงจุดแรกๆเนี่ยไกด์ก็แบบเร็วหน่อยเร็วหน่อยเดี๋ยวไม่ทันนะฮะแต่พอไปถึงท้ายๆกลายเป็นว่าเอ้า แบบเสร็จก่อนเวลาตั้งนานอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่ทางไกด์เขาคำนวณว่าแต่ละที่ใช้เวลาเท่าไหร่กับตัวเรามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างช่วงต้นเขาอาจจะคิดว่าใช้เวลาแค่นี้เราบอกเราใช้เท่านี้แต่ไอตอนท้ายเขาอาจจะคิดว่าใช้เท่านี้เราดันใช้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบแหม มันขาดอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ขาดอันนี้เกินนะฮะก็นั่นแหละคือการเที่ยวแบบทัวร์ หรืออีกอย่างหนึ่งสำหรับคนชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยโหไปจุดนี้เราต้องรอแสงพระอาทิตย์ตกหรือเราอยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดนี้แต่มันไม่ได้ฮะไม่มีทัวร์ไหนฮะที่แบบว่าพาไปที่เที่ยวในช่วงแสงแบบนั้นนะฮะส่วนมากมันก็จะต้องเป็นช่วงที่เอาไว้ทานข้าวเช้าหรือทานข้าวเย็นนะฮะก็จบไม่ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเที่ยวสไตล์ไหนนะฮะเราซีเรียสในเรื่องของการเจาะจงเรื่องเวลาสำหรับแต่ละที่ขนาดไหนนั่นแหละฮะเป็นตัวตัดสิน 3. ต้องเข้าสังคม เวลาไปกับทัวร์มันก็เป็นคณะใหญ่ใช่ไหมครับซึ่ง ถึงแม้ว่าเราอาจจะต่างคนต่างเดินนะเวลานอนก็ห้องใครห้องมันแต่แบบนั่งรถมันก็นั่งด้วยกันอ่ะบางทีมันก็มีการชวนคุยกันอะไรกันหรือตอนทานข้าวอ่ะมันก็นั่งเป็นโต๊ะแบบ10คนอย่างเงี้ยก็มันก็แบบจะ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คุยกับใครตั้งหน้าตั้งตากินมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีการคุยบ้างอะไรบ้างถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเป็นคนที่แบบโอเคสังคม ปกติเราก็ไม่มีปัญหาละฮะแต่ว่าก็อาจจะมีคนบางคนที่เขาแบบปลีกวิเวกนะฮะแบบไม่ชอบสุงสิงกับใครอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะ ก็อาจจะมีความอึดอัดนิดนึงเหมือนกันนะครับ เรื่องที่4ครับ อาหาร อันนี้ไม่ได้บอกว่าอาหารทัวร์ไม่ดีนะครับบางทีอาหารทัวร์ดีมากดีกว่าเที่ยวเองโดยซ้ำไปนะฮะอย่างที่ผมไปกุ้ยหลินอย่างเงี้ยโอ้โหอาหารแต่ละมื้อนี่จัดเต็มมากนะฮะ เป็ดเอยลมควันนะฮะปลานี่มีตลอดนะฮะผักก็แบบ ก็อย่างดี แต่การทานอาหารแบบทัวร์ครับมันไม่เอื้อต่อการให้เราดื่มด่ำกับรสชาติคือเราไปถึงอย่างเงี้ยอาหารทั้งหมดวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยนะฮะเวลาทานแบบ10คนรุมกันทานพร้อมกันมันก็ไม่มีหรอกการที่มาละเลียดทีละจานอะไรยังไงนะฮะมันก็ต้องตักตักตักหมุนหมุนหมุนตักตักตักหมุนหมุนหมุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาหารก็คือแบบพอมาตั้งรอไว้มันก็เย็นแล้วอ่ะมันจะไม่เหมือนกับการที่เราสั่งแล้วมาทีละจานเสิร์ฟมาร้อนๆแล้วก็แบบ ไอ้อย่างนั้นน่ะคือ ถ้าทานแบบ เที่ยวเองอ่ะ สมมติความอร่อย10เราก็มีโอกาสได้9หรือ10แต่พอเป็นทัวร์ต่อให้ความอร่อยคุณภาพระดับ10มันอาจจะเหลือแค่6หรือ7ก็ได้ด้วยสภาวะในการทานแบบ มากันเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ค่อนข้างเสียโอกาสเหมือนกัน ข้อสุดท้ายข้อ5โรงแรมอันนี้ก็เช่นกันนะครับไม่ได้หมายความว่าโรงแรมที่ทัวร์จัดให้จะไม่ดีนะฮะมันอาจจะดีกว่าโรงแรมที่เราจองเองก็ได้นะฮะส่วนมากทัวร์ก็พยายามจะทำให้มันแบบ4ดาว5ดาวแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องคำนวณก็คือต้นทุนนะฮะทำยังไงให้มัน คุ้มที่สุดเพราะฉะนั้น4ดาว5ดาวมันอาจจะอยู่ชานเมืองก็ได้นะครับเพราะว่าราคามันก็จะถูกกว่า ทีนี้สำหรับคนที่ ชอบแบบ อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นออกไปเดินนะฮะไปเดินตลาดหรือว่าไปดูถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มักจะไม่ค่อยได้เพราะว่าชานเมืองมันก็มักจะไม่มีอะไรรอบๆนะฮะมันก็จะทำให้คนที่ชอบแบบนั้นเนี่ยก็จะแบบไม่ถูกใจนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรงแรมที่รับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยคือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับลูกค้าเช็คอินทีมาแบบ2รถบัส3รถบัสนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ยืนอเช็คอินกันมันก็จะนานแล้วพอทุกคนเนี่ย ไปขึ้นลิฟต์พร้อมกันน่ะลิฟต์มันมักจะไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเจอสถานการณ์ที่แบบรอลิฟต์นานกว่าจะได้ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะรวมถึงตอนที่ทานข้าวเช้าเพราะว่าเขาก็นัดเวลาเดียวกันใช่ไหม6 7 8 7โมงก็ทุกคนก็พร้อมใจกันลงไปที่ร้านอาหาร8โมงก็พร้อมใจกันลงมารอที่ล็อบบี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ รอลิฟต์นานเป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้ก็ อ่ะนี่แหละฮะก็คือการเที่ยวแบบคณะใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะไม่เหมือนเที่ยวเองที่เราแบบกี่โมงก็ได้เฮ้ยตอนนี้เขานัดกันเราก็เลี่ยงนะฮะช้าไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ flexible นะครับ ก็คิดว่า น่าจะครบนะฮะใครที่ เจอประสบการณ์อื่นที่แตกต่างนะฮะสามารถมาเสริมมาคุยได้นะฮะเพื่อที่จะได้ให้มันครอบคลุมมากขึ้นก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของเราแล้วก็สอบถามได้ทางไลน์ที่ @letsgo นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ